ค่ะ สรุปสาเหตุหลักๆเลยของการที่ปลูกต้นหอมเลยแล้วไม่สวยหรือว่าตายนะคะ ก็คือ แกลบเยอะมากๆเลยนะคะ จะเป็นแกลบผสมมูลสัตว์นะคะ บ้านไหนมีต้นหอมอยู่หน้าบ้านก็คือชอบมากๆเลยนะคะ เป็นความสุขเลยเนาะ เวลาที่เราจะทำกับข้าวอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องวิ่งไปถึงตลาดเนาะบางครั้ง แม่หมูฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็ ว่างเป็นไม่ได้นะคะ ก็ต้องมา ลอกใบหอมนะคะ เก็บไปทำกับข้าวกันค่ะ ใบไหนเก็บได้ก็เก็บเลยค่ะ ถ้า ไม่ได้เก็บไปทำกับข้าวก็ เก็บทิ้งก็ได้นะคะ เพราะว่ายิ่งเก็บยิ่งแตกนะคะ ยิ่งเก็บยิ่งแตกกอนะคะ นี่โหต้นนี้ กอใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะคะ ปลูกจากหนึ่งต้นตอนนี้ก็จะเป็นห้าหกแล้วนะคะ ค่ะต้นหอมของเรากำลังสวยแล้วนะคะ แต่ยังไม่พร้อมเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศยามเช้าๆน้ำหมอกก็ยังมีอยู่นะคะ ก็มาเก็บใบหอมกันค่ะ ต้นเหา <laughs> ต้นหอมของเราก็ กำลังงามเลยนะคะ นี่ทำไมกอนี้สวยกว่าเพื่อนเลย งามกว่าเพื่อนไปเร็วกว่าเพื่อนเลยนะคะ นี่ เทคนิคของแม่หมูนะคะ ที่ใช้ที่สวนเนาะ มีโอกาสมีเวลาเมื่อไหร่ก็จะมาเก็บใบเขานะคะ เก็บไว้ทำไข่เจียว เก็บไว้ใส่ลาบใส่ อะไรที่ นี่ก็จะเป็นร่องรอยของดอกเขานะคะ ดอกหอมเนาะ ที่เราเด็ดดอกไปแล้วจะมีไอแท่ง ในส่วนที่เหลือนะคะ ค่ะ ใบไหนเก็บได้แม่หมูเก็บเลยนะคะ เพราะว่าต้นหอมชนิดนี้เรายิ่งเก็บยิ่งแตกกอนะคะ เขาก็จะมี ความ แข็งแรงในตัวเขาเป็นพิเศษเลยนะคะ มีหลายท่านที่บอกว่าปลูกแล้วไม่รอดปลูกแล้ว ตายเคยเห็น บางท่าน คอมเมนต์ในคลิปของท่านอื่นเนาะว่า เคยสั่งมาปลูกแล้วไม่เคยจะรอดเลย มีหลายปัจจัยมีหลายประประเด็นเนาะที่ทำไมถึงปลูกแล้วไม่งามปลูกแล้วไม่รอด นะคะ แม่หมูเป็นคนที่ชอบปลูกต้นหอมนะคะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็คือเห็น บ้านไหนมีต้นหอมอยู่หน้าบ้านก็คือชอบมากๆเลยนะคะ เป็นความสุขเลยเนาะ เวลาที่เราจะทำกับข้าวอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องวิ่งไปถึงตลาดเนาะบางครั้ง ก็บ้านก็อยู่ไกลตลาดถึงแม้จะใกล้มันก็ขี้เกียจไปใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าต้นหอมมาอยู่ที่หน้าบ้านเราเลยก็คือสะดวกมากๆเลยนะคะ เพราะว่า กับข้าวหลายๆอย่างหลายๆเมนูเนาะ ก็ล้วนแล้วจะใช้ต้นหอมเป็นส่วนประกอบหลักๆเลยนะคะ หลายๆอย่างเนาะที่เราทำกับข้าวนะคะ ก็ เป็นคนที่คิดว่าถามว่าซื้อแพงไหม ก็สิบบาทมันก็ใช้ได้ครั้งสองครั้งสามครั้งอยู่นะคะ ในการทำกับข้าวเนาะ แต่ว่า มันไม่สะดวกตรงที่ <laughs> อ่ะฉันจะทำกับข้าวแต่ฉันต้องวิ่งไปตลาดก่อนนะอย่างนี้นะคะ บางครั้งมันหมดในตู้เย็นเนาะ สำหรับแม่หมูมีความคิดว่า ปลูกแบบนี้มีความสุขมากๆนะคะ ได้เห็นเขาเจริญเติบโตแล้วก็ได้เก็บกินโดยที่ไม่ต้องไปตลาดนะคะ สะดวกรวดเร็วในการทำกับข้าวทำอาหารของเรานะคะ ค่ะ ก็ปัจจัยที่ทำให้ต้นหอมตายไม่โตไม่งามนะคะ ก็คือ ดินแน่นเกินไปนะคะ ดินแน่นดินขาดสารอาหาร ถ้าดินมีสารอาหารแต่ว่าแน่นนะคะ ดินแน่นเขาจะไม่อยากโตนะคะ สังเกตเลยนะคะ ถ้าดินแน่นแล้วก็ ดินแห้งเกินไปขาดน้ำนะคะ แล้วก็ ดินแฉะเกินไปนะคะ แฉะก็คือลดน้ำมากเกินไปจนรากเน่านะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปนะคะ ปุ๋ยคอกเยอะเกิน ต้นก็จะเหลืองแล้วก็จะเหมือน ชะงัก อ่า ชะงักการเจริญเติบโตนะคะ อ่า การเจริญเติบโตจะชะงักลงทันทีนะคะ จะเป็นใบเหลืองแล้วก็เหลืองแล้วก็ มีส่วนของใบเหลืองใบเขียวนะคะ การเจริญเติบโตมันก็จะชะงักลงไปนะคะ ในกรณีที่ใส่ปุ๋ยเยอะนะคะ ถ้าเห็นก็รีบๆถอนขึ้นมาปลูกใหม่นะคะ นำดินมาปลูกใหม่ ทำดินใหม่ไปเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยคอกเยอะเกินไป การเจริญเติบโตเขาจะหยุดทันทีนะคะ แล้วก็กลายเป็นรากเน่าแล้วก็ไม่โตนะคะ จากที่จะสวยเหมือนเพื่อนแต่กลับเล็กลงเล็กลงนะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่ง ไม่มีการเก็บใบนะคะ ไม่มีการเก็บใบ ถ้าเกิดว่าเก็บใบเขาจะลำต้นใหญ่แบบที่แม่หมูทำอยู่นี้นะคะ จากที่ลำต้นเล็กๆเหมือนจะตายแล้วนะคะ ถ้าเรามีการ บำรุงโดยการให้ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็มาเก็บใบนะคะ เก็บใบออกให้เขา ใบไหนที่พอเก็บแล้วก็คือเก็บออกนะคะ ก็จะแตกกอแล้วก็เป็นลำต้นที่ใหญ่นะคะ บ้านไหนที่ปลูกไม่ค่อยมาเก็บใบนะคะ ก็จะเป็นลำต้นเล็ก ก็เก็บบ้างไม่เก็บบ้างก็จะเป็นลำต้นเล็ก ก็จะไม่อวบอ้วนแบบนี้นะคะ แต่ถ้าบ้านไหนที่ปลูกแล้วไม่เก็บเลย ก็จะเป็นเล็กแล้วก็ใบเหลืองต้น เป็นสีน้ำตาล รัดเข้าไปกลายเป็นเรียวเล็กขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ขยายเพิ่มไม่แยกออกจากกันก็ เกือบตายในที่สุดนะคะ ก็ถามว่า ส่วนมากกรณีที่ตายก็คืออ ดินระบายน้ำได้ไม่ดี ปุ๋ยเยอะเกินไปนะคะ ส่วนมากเนาะ แล้วก็ส่วนมากที่ไม่สวยทำไมไม่สวยก็เพราะไม่เก็บใบนะคะ ไม่เก็บใบออก เนี่ยค่ะ กรณีของแม่หมูปลูกนะคะ จะ ชอบมาเก็บใบออกนะคะ ก็จะลำต้นอวบอ้วนสวยดีนะคะ ก็ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงฟื้นฟูอยู่นะคะกำลังงามเลยค่ะ ค่ะ สรุปสาเหตุหลักๆเลยของการที่ปลูกต้นหอมเลยแล้วไม่สวยหรือว่าตายนะคะ ก็คือ อดินระบายน้ำได้ไม่ดี ไม่เก็บใบนะคะ ไม่ใส่ปุ๋ยคอก ดินไม่ร่วนซุย นะคะ ดินไม่ร่วนซุยเขาก็ไม่ชอบนะคะ เขาชอบดินร่วนซุย แล้วก็ อยากให้ต้นอวบอ้วนก็มาเก็บใบนะคะ เก็บใบออกไปกินหรือว่าเก็บทิ้งก็ได้นะคะ จะเก็บกินเก็บทิ้ง เก็บไปทำกับข้าวก็ได้หมดเลยนะคะ ดินต้องร่วนซุย ดูดินของแม่หมูค่ะ แกลบเยอะมากๆเลยนะคะ จะเป็น แกลบผสมมูลสัตว์นะคะ แกลบผสมมูลสัตว์เนาะ ต้นหอมเขาจะชอบดินแบบนี้นะคะ นี่ มีแกลบ มีมูลสัตว์นะคะ ดินร่วนซุยระบายน้ำได้ดีนะคะ และก็ปุ๋ยคอกอย่าเติมเยอะเกินไปนะคะ นี่ค่ะ สรุปแล้วต้นหอมเขาชอบแบบนี้นะคะ ก็หนึ่งเดือนค่อยให้ครั้งหนึ่งเนาะสำหรับปุ๋ยคอกนะคะ ก็อย่าให้เยอะจนเกินไป รากก็จะเน่าขาดการเจริญเติบโตไปเลยนะคะ ก็ให้พอดีพอควรพองามนะคะ นี่ค่ะ หลักๆเก็บใบเนาะ อยากให้ต้นอวบอ้วนเก็บใบนะคะ ตามที่แม่หมูแนะนำเนาะ แม่หมูก็มาเก็บเป็นประจำนะคะ ใบไหนต้นไหนเก็บได้ก็เก็บนะคะ สาเหตุที่ยังมีใบเหลืองๆก็คือเป็นต้นที่ปลูกชดเชยนะคะ ปลูกปลูกทดแทนต้นที่ถอนออกไปเนาะ ก็เลยมีต้นที่ใบเหลืองนะคะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะหยุดการถอนไปแล้วเนาะ ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตไปแล้วนะคะ แม่หมูก็ไม่ได้ถอนแล้ว เดี๋ยวมีมีแค่การมาเก็บใบเท่านั้นนะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ